ลูกค้าจะติดน้ำจิ้มกันมากๆนะคะ เขามีความหอมที่โดดเด่น จุดขายของแบรนด์หลักๆเลยคือตัวน้ำจิ้มค่ะ ผลตอบรับนะคะดีมากค่ะ แล้วก็ตัวแทนขายกันดีมาก ลูกค้าซื้อกันดีมาก ด้วยความที่สินค้าเราขายง่าย แล้วก็รายได้ดี
เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอะค่ะ ตอนนี้ก็มี3สาขาแล้วนะคะ แต่ละสาขาก็รายได้หลักแสนค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ จิ๊บเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกค่ะ จริงๆแล้วจิ๊บขายลูกชิ้นมา 5 ปีกว่าแล้วค่ะ แต่ช่วงที่เราเติบโตได้มากที่สุดนะคะ ก็คือในยุคโควิด วันหนึ่งขายลูกชิ้นได้วันละหมื่นกว่าเกือบ 20,000 ด้วยความที่สินค้าเราขายง่ายทานง่าย ลูกค้าก็คือซื้อง่ายกลับกลายเป็นว่าแม้กระทั่งยุคโควิดนะคะ ก็ทำให้เราเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ ลูกชิ้นของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ก็จะเป็นจัมโบ้นะคะ แล้วก็จะมีหมูแท้ แล้วก็จะมีเอ็นหมู แล้วก็จะมีหมูปิงปองนะคะ ความพิเศษของลูกชิ้นคือเราเป็นลูกชิ้นสดค่ะ เราผลิตแล้วเราส่งให้กับตัวแทนเลยนะคะ ระยะเวลาในการเก็บรักษาเขาจะอยู่ได้นานมากกว่าลูกชิ้นปกตินะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่พิเศษคือเขาจะมีความหอมที่เขาหอมได้มากขนาดนั้น เพราะว่าความเป็นลูกชิ้นสดของเขาค่ะ เลยทำให้เขามีความหอมมากๆค่ะ จุดเด่นของทางแบรนด์ของเราก็คือตัวน้ำจิ้ม ลูกค้าจะติดน้ำจิ้มกันมากๆนะคะ น้ำจิ้มเรานะคะทำจากน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขามีความหอมที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็แตกต่างจากน้ำตาลอื่นๆทั่วๆไปอะค่ะ จุดขายของแบรนด์หลักๆเลยคือตัวน้ำจิ้มค่ะ จิ๊บก็อยากฝากนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพมองหารายได้นะคะ คือสินค้าของเรานะคะ ขายง่ายแล้วก็รายได้ดี ราคาของเราไม่ได้แพงค่ะ จะอยู่ที่ 12,999 นะคะ เราจะมีลูกชิ้นไปให้ 40 กิโล น้ำจิ้ม 1 แกลลอนนะคะ ลูกชิ้นกับน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ ตัวแทนจะขายกลับคืนมาได้ 7,000 กว่าบาทแล้วนะคะ วันนี้จิ๊บเชื่อว่าลูกชิ้นผีบอกเปลี่ยนชีวิตจิ๊บได้นะคะ จิ๊บก็เชื่อว่าลูกชิ้นผีบอกก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปายนะคะ เป็นตัวแทนขายแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งแบรนด์น้ำจิ้มผีบอกนะคะ ส่วนตัวปายเองเริ่มต้นขายตั้งแต่ปี 64อะค่ะ ปีนี้เข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ ที่เป็นครอบครัวผีบอกค่ะ ตอนแรกก็คือจะขายเล่นๆค่ะ แต่คือขายแล้วได้ผลตอบรับที่ดีลูกค้ามีลูกค้าประจำเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอะค่ะ ก็คือต้องมาขายลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกเป็นรายได้หลักค่ะ ตอนนี้ก็มี3สาขาแล้วนะคะ แต่ละสาขาก็รายได้หลักแสนค่ะ ขายแบรนด์นี้มานะคะ รู้สึกเป็นกันเองมากค่ะ เจ้าของแฟรนไชส์ก็คือดูแลดีมากค่ะ เหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยค่ะ มีปัญหาอะไรให้คำปรึกษาคือดีมากค่ะ ฝากร้านลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกสาขาตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาท่าเรือนะคะ อยู่ในเขตตัวอำเภอเมืองท่าเรือเลยนะคะ เวลาเปิดปิดนะคะ เปิดบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะ